สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำเชื่อมสารพัดประโยชน์ค่ะ ใส่ได้ทั้งเมนูอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย 1 กิโลกรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าใช้ทั้งหมด 500 ml ค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมมีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำหม้อมาตั้งไฟนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ไฟในการเชื่อมน้ำเชื่อมนะคะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ เมื่อเชื่อมออกมาแล้ว น้ำเชื่อมของเราจะใสนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลทรายขาวก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะคะ แต่น้ำตาลทรายแดงเมื่อเชื่อมออกมาแล้ว เขาจะไม่ใสเหมือนน้ำตาลทรายขาวนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็เชื่อมไฟกลางค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำตาลของเราละลายให้หมดเลยค่ะ เมื่อเขาเดือดจนน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งต่อนะคะ อีกประมาณ 5-6 นาทีค่ะ ใช้ทัพพีคนไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ให้เพื่อนๆบีบมะนาวลงไปนะคะ ใส่สักประมาณ 3-4 หยดพอนะคะทำไมถึงต้องใส่มะนาวนะคะ มะนาวจะช่วยให้น้ำเชื่อมของเราไม่ตกผลึกนะคะ ตอนที่เขาเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ ก็คนอีกสักประมาณ 2-3 นาที แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้น้ำเชื่อมที่ใสน่ารับประทานเลยค่ะ นำไปใส่เมนูอะไรก็อร่อยนะคะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ วิธีทำง่ายไหมคะเพื่อนๆ เมื่อเขาเย็นแล้วนะคะ เก็บใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เหมาะมากเลยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายเวลาเราต้องการใช้นะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของแค่เลยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ